ยิ่งค่ำยิ่งตัวใหญ่ แดดเริ่มออกดี ปลาเพิ่งเริ่มเข้าครับเมื่อเช้าฝนมันตก สวัสดีครับ เหลืออีกหนึ่งคันยังไม่ลง สวัสดีที่ คลอง สิบสี่กับสิบห้าครับระหว่างระหว่างสิบสี่กับสิบห้าครับ ข้างหน้าที่เห็นรถวิ่งนั่นคือ รังสิตนครนายกครับ ใจลงเบ็ดเสร็จ แปดโมงเท่าไหร่แล้วเอ่ย แปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับผม นับจากนี้เป็นต้นไปครับกับไม้ธรรมชาติ มาแค่หนึ่งคน หนึ่งเดียวจะเสียวไหมวันนี้แต่ที่แน่เสียวเสียวเอารถขึ้นได้ไหม <laughs> ที่แน่ๆแล้วครับถ้าฝนมาเนี่ยผมงามไส้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถลงมาจอดข้างล่างครับนู่นถนนเลย สูงกว่าหน้ารถผมอีก ลองดู หมายอย่างนี้ สวยๆเดี๋ยวน้าใจให้ดูบรรยากาศข้างๆ นี่เลย ฝั่งนู้นก็ตกได้นะครับนุ่นขาวๆนุ่นใต้ ต้น อะไรอะนะต้นมะขามเทศ ต้นมะขามครับฝั่งนู้น แต่จอดรถก็เสี่ยงหน่อยน้าใจเลยเลือกมาจอดฝั่งข้างในครับ แต่น้ำไหลแรงนะครับ วันนี้น้ำไหลแรงจริงครับเปิดประตูน้ำแรงมาก เบ็ดดูดิไหลเข้านี่หมดเลย อ๋อ คันที่สองเอาแล้วครับ ดูปลาตัวแรกอะไร น้าใจลง เบ็ดสองตัวครับ เม็ดโฟมหนึ่งแล้วก็ อะไรอ่ะไส้เดือนอีกหนึ่ง อย่างละหนึ่งลองดูว่า อะไรจะกินดีกว่ากันครับ แต่ตอนนี้ ไหลรวมกันหมดแล้ว สงสัยต้องได้เพิ่มตะ ตะกัวครับ เอาไม่อยู่ มาครับผม ตัวแรกครับลงไม่นานเลยเพิ่งจะติดกระดิ่งในเรื่องเลยครับ ปลากระมังไซส์ฝ่ามือ กินเม็ดโฟมครับผม คันเดิม ผมตีลงไป ปลากระมังเหมือนเดิมครับผม นี่เหยื่อยังไม่แตกเลยไม่ได้ปั้นเลยดิปลาสองตัวแล้ว อืมอืม โอ้โห ขยงขยงใบข้าวครับตัวเบลเลอร์เลย ไส้เดือนครับ กินไส้เดือนนี่แหละเป้าหมายของเรา เอาแล้วอุปสรรคมาแล้วครับนะนะ ลงเบ็ดไปได้หนึ่งชั่วโมงครับ ฝนตกครับตอนนี้ โอ้ เป็นยังไงเนาะ รอดไหมเนาะ ปลาเข้าดีนะครับ แต่พอช่วงฝนตกเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงครับผม ได้แต่บอกว่าตามชมตามเชียร์กันต่อไปครับตามลุ้นครับผม ช่วง นี้ พายุเข้าด้วย โอ้ เอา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 สายหย่อนดึงหย่อนดึงหย่อน เดี๋ยวไป ปลาสร้อยครับ สร้อยกินไส้เดือน นี่ปลาขยงไม่มีเลยห่างตัวมากเลย ตั้งใจไส้เดือนมาตกปลาขยงเนี่ยแต่เงียบครับ โอ้ยมันสิตกยุงสี่เด้อว่ะ จะไหวหรือ คิดคิด ปลายี่สกครับ ใส่เท่าแขนนี่ ในที่สุดมันก็แรงครับพี่น้อง เป็นยังไงเนาะวันนี้ จะตกอย่างนี้ทั้งวันเลยหรือเปล่า แล้วเราจะได้ตัวไหมเนี่ย <laughs> ไซส์ใหญ่ครับ ฝ่ามือเลยครับ กินไส้เดือนครับผม กินดีอยู่นะไส้เดือน ปลากระมัง เหมือนเดิม ก็ยังมีแต่ กระมังไซส์นี่ครับ กระมังตัวเบลอเลย มาแล้วมาอีกแล้วปลาขยง ปลาที่เราตามหาครับ โอ้กินลึกเลยครับ ปลาตะเพียน ใสดีเลยครับใสนี้ ใสสวยๆ เอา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 คันกลางคันกลาง ปลาสร้อยปลาขาวสร้อยครับ ตัวใหญ่อยู่นะ ปิ้งตัวเดียวนี้อิ่มเลย เลอะเลย แบบนี้ทอง ตัวฝ่ามือเลยครับ อืม ตัวใหญ่ครับ ยิ่งค่ำยิ่งตัวใหญ่ แดดเริ่มออกดี ปลาเพิ่งเริ่มเข้าครับเมื่อเช้าฝนมันตก นี่ ปลาเพิ่งมา เข้าช่วงเย็นนะครับ นี่แหละครับผลงานรวมของเรา ได้เยอะกว่าเสาร์ที่แล้วครับขนาดอากาศไม่ดีนะเนี่ยวันนี้ นี่ครับ ยี่สกแว้นหนึ่งแต้มครับ ก็ยังหาแม่มันไม่เจอเหมือนเดิม สงสัยต้อง เมื่อเช้านี่ว่าจะ ไปนู่นแล้ว วิ่งไปจนถึงหมายเดิมแล้วครับ แต่ว่า เขา สูบน้ำเข้านาครับดึงน้ำเข้านา เสียงเครื่องยนต์มันดัง น้อยใจก็เลยย้ายหมายครับย้ายมาเกือบเกือบ เกือบเกือบถึงคลองสิบสี่อ่ะ แต่ก็เป็นฝั่งในครับเดี๋ยวน้าใจปักหมุดให้นะครับ ในคอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับ นานาท่านไหนอยาก มาตามรอยน้าใจครับสายขาวนี่ไม่ผิดหวังปลาใหญ่เยอะครับผมขึ้นน้ำอยู่เรื่อยเลยทั้งสวายทั้งปลากายทั้ง ยี่สกครับ แต่วันนี้ด้วยสภาพอากาศครับเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ดีเลยสภาพอากาศ ฟ้าครึ้มฝนตก เพิ่งมาแดดเมื่อตอนบ่ายนี่เอง บ่ายสองเนี่ยเพิ่งมาเริ่มแดดครับหาบ่ายสาม ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งนะใจก็เก็บของนะครับกลับบ้านดีกว่าครับผม เดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับ ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามนะครับขอทุกท่านจงมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีนะครับ